สวัสดีครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาดู วิธีการตั้งคลัตช์นะครับ อ่า พี่ๆเพื่อนน่าจะเคย มีอาการ เหมือนผมนะฮะ ก็ เวลาเหยียบ เห็นไหมฮะ เวลาเราเหยียบ มันเหมือนจะมีช่องว่างนิดนึงครับ เหยียบแล้วมันกึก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  วิธีการตั้งครับ ไม่ยากครับ แค่ปากใต้เบอร์สิบเจ็ดนะฮะ ปึ๊บ พี่ๆเพื่อนเห็น ตรงนี้ไหมฮะ ที่อยู่ข้างล่าง เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งนะ ปึ๊บ พี่ๆเพื่อนเห็นตุ่มนี้ไหมฮะ ตุ่มที่ยันคลัตช์ไว้อะ ไม่ยากครับ เราใช้ ปากใต้ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า ปากใต้นะครับ คลาย ปลายตุ่มตรงนี้นะครับ มองไม่เห็นครับ โอเค พอเราคลายได้แล้วนะครับ เราเหยียบ เรากดดู กดดูก็ยังตึกตึกตึกอยู่ ปึ๊บ พอคลายเสร็จปั๊บ เราถอย ขึ้นนิดนึงครับ เกะกะนิดนึงครับ มองไม่ค่อยเห็น แล้วเราก็หมุน หมุนตัวนี้มัน มันปรับให้มัน ลึกลงไปอีกนิดนึงนะครับ ลึกลงไปอีกนิดนึง แล้วเราก็ อ่ะ ลองมาเหยียบดู กดดู เพื่อไม่มีช่องว่าง แล้วก็ปรับไปอีกนิดนึงฮะ คลายเสร็จเราปรับ ปรับเสร็จเราเหยียบดู อ่ะ เห็นไหมฮะ ปรับ ปึ๊บ ให้มอง มองเห็นเลยฮะ มันจะ อ่า นี่ฮะ นี่นะ แล้วเราก็ลองกดดู โอเค ก็หมุน หยุดนิดนึงครับ แล้วเราก็กดดู โอเค แค่นี้ฮะ แล้วเราก็ยึดกลับไปคืน ไม่ได้ยากเลยครับ นี่นะ ยึดให้แน่นคืนครับ แล้วก็กดดู กึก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  ถ้ามันยังกึกอยู่ เราก็ตั้งใหม่ ก็หมุนใหม่ แล้วเราก็กดดู โอเค ไม่มีช่อง ว่างแล้วนะครับ แล้วก็ ยึด เบอร์สิบเจ็ดนะครับ อาจจะไม่ถนัดนะครับ มองไม่เห็นนะฮะ นี่เป็นความรู้เล็กๆนะครับสำหรับพี่ๆที่เป็นแล้วก็ ง่ายสำหรับเขาฮะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่ไม่เป็นก็คือ เหยียบคลัตช์แล้วรู้สึกเหมือนมันหลวมหรือมัน มีช่องว่าง ก็นี่เลยนะฮะ มีความรู้เล็กๆแบ่งปันกัน แล้วก็ยึดฮะทำเองได้ครับง่ายๆ พอเรายึดแน่นเสร็จปั๊บ เรายึดแน่นเสร็จแล้วนะครับ อ่าแล้วเราก็มาลองกดดู กดดูจะไม่มีไม่มีช่องว่างแล้วนะครับจะพอดี ไม่มีช่องว่างแล้วมันก็จะพอดี เห็นไหมฮะพอดีกำลังนุ่มครับเดี๋ยวเรามาดูตอนผมลองขับดูครับ วิธีการตั้งนะครับไม่ได้ยากเลยพี่ๆเพื่อนทำได้นะฮะทำเองก็ได้นะครับแค่เบอร์สิบเจ็ดครับ เดี๋ยวมาดูตอนผมขับอีกที อันนี้ของ อีซูซุ นะครับ นายรบกวนถือกล้องเอาไว้พี่หน่อย
ได้พี่
อ่าเดี๋ยวนะ โอเค
ตรงนี้พี่
อ่าโอเคพี่ถ่าย
ก็ ไม่ถ่ายถึงพี่ไหม
รถกุญแจหน่อย
กุญแจร้านเหรอพี่
อ่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวมาดูตอนที่เราออกตัวนะครับเราก็ทุกอย่าง ได้หมดแล้วครับนิ่มปกติธรรมดา ครับ ก็นี่นะฮะดูนะ การเหยียบการออกตัวทุกอย่าง นิ่มแล้วครับ ไม่มีช่องว่างแล้วพอดี ถนัดขาของเรานะฮะดูนะฮะเห็นไหม อ่าขอบคุณพี่ๆที่ติดตามนะครับ เป็นความรู้เล็กๆสำหรับพี่ที่เป็นช่างแล้วอ่ะ สำหรับเขาก็ง่ายครับสำหรับเรา พี่ๆเพื่อนที่ยังทำเองไม่ได้นะฮะก็ ลองทำตามดูได้นะครับ วิธีการตั้งคลัตช์ เวลาเราเหยียบมันจะมีเหมือนช่องว่าง แต่ตอนนี้ก็คือปกติแล้วฮะเราตั้ง ปึ๊บทุกอย่างก็ นุ่มขาพอดีครับ ไม่มีช่องว่างไม่มีเสียงกึกกัก ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ติดตามนะฮะ กับช่องความรู้มีไว้แบ่งปันครับ ความรู้เล็กๆครับ ขอบคุณครับ